อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมแล้วก็ WOW Channel เช้านี้นะ ผมมาเจอรถอยู่คันหนึ่งมอเตอร์ไซค์สามล้อแหละ มันก็ ไม่ใช่เรื่องประหลาดเลยใช่ไหมแต่ว่าเรื่องความพิเศษของเขาก็คือ คือผมเห็นเข้ามาสองครั้งแล้วแต่ผมไม่มีโอกาสได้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 ตามเขาไปดูนะว่าเขาทำยังไง คือเขาเป็นมอเตอร์ไซค์สำรวจเส้นทางของ Google Map นะครับ เอิญขับเข้ามาในเส้นทางตรงนี้พอดีเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาหรือเปล่านะเมื่อกี้เห็นเขาขับอยู่นะ ผมก็ จะลองแบบ เออตามเขาไปดูไม่คำถามเขานะว่า เออพี่พี่ขับ Google Map ใช่ไหมเขาบอกใช่ เออกำลังทำงานอยู่ใช่ไหมพี่บอกทำงานอยู่แล้วก็อยากจะชวนเขาคุยนะแต่มันมันชวนคุยไม่ได้อะเพราะว่าเขาทำงานนะครับ ก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวดักรอเขาดึงนี้ดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ย ผมก็เออกำลังจะออกไปทำงานพอดีเจอเออ เจอเขานะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เอาครับเขาขับมาแล้วฮะเป็นมอเตอร์ไซค์สีเหลืองๆนะ เห็นไหมเพื่อนๆผมซูมก่อนนะ เขาขับไปเรื่อยๆนะเนี่ยดูดิ คือเราถึงรู้อ๋อว่าว่าการการกำหนดแมปในเส้นทางเนี่ยมันก็ต้องมีการสำรวจใช่ไหม นี่แหละเขามาแล้ว เออนะเขาก็จะมีอุปกรณ์เป็นกล้องคล้ายๆไอ้หุ่นยนต์อะไรวะที่ที่ไปสำรวจดาวอังคารนะเออดูก่อนพี่เข้ามาแล้วนี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่คือรถที่ใช้สำหรับทำ Google Map นะครับอ๋อผมเพิ่งเห็นนะ สวัสดีครับพี่ เออเนี่ยครับพี่เขากำลังทำงานอยู่นะครับจะเป็นกล้อง โอ้โหสามร้อยหกสิบองศาเลยใช่ไหมแล้วก็เนี่ยเห็นไหม เขาก็ทำทำงานอยู่นะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทุกเส้นทางที่รถเขาวิ่งไปเนี่ย มันก็จะบันทึกเอาไว้ แล้วก็ประมวลออกมาให้เป็นแผนที่ที่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ว่าเออทางไปไหนมาไหนบ้างก็มีรถคันนี้แหละ ที่ เออเป็นคนคอยเช็คเส้นทางก่อนก่อนที่เอาไปประมวลผล แล้วก็เอามาใช้ในงานจริงนะครับ ก็ไม่มีเวลาได้คุยกับเขาหรอกเพราะว่าเขาทำงานอยู่นะครับเนี่ยก็ซูมให้ดูนะเนี่ย คล้ายๆกับหุ่นยนต์ นะข้างบนจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาเลยเมื่อกี้นี้นะเออก็เป็นเรื่องที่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 ประทับใจดีนะเดี๋ยวมาฝากกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ เห็นไหม เขาก็ขับไปเรื่อยๆนะครับสำรวจเส้นทางนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เขาก็จะตีโค้งกลับมานะ อีกรอบหนึ่งนะครับโอเค เพื่อนวันนี้ไหนๆ เจอแล้วนะครับก็ ให้คุ้มค่ากับที่เห็นหน่อยนะกันเพราะว่า เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะภาพแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้ Google Map กัน แต่เราไม่รู้ว่าวิธีการทำงานของเขาค่ะเขาทำกันยังไงเขามีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานอะไรบ้างอ่าเขาเลี้ยวแล้ว เออ เห็นไหม เอิญผมโชคดีนะวันนี้ผมผมได้เจอพี่เขานะ เออ เนี่ย เขาก็จะเก็บรายละเอียดนะของเส้นทางไปทุกที่เลยว่าเออ เส้นไหนไปไหน ซึ่งเราได้เห็นอยู่แล้วนะ ทุกวันนี้นะ แต่เราไม่เห็นว่าวิธีการทำงานของเขาเป็นยังไงใช่ไหม โอเคครับ เนี่ยเขาก็จะ ไปไปทุกพื้นที่นะ มาแล้วพี่กันมาแล้ว นะครับ เนี่ยอุปกรณ์นะ ครับ นี่นะครับก็คือเป็นการ ทำเส้นทางของ Google Map นะครับ โดยใช้รถ รถขนาดเล็ก สามารถเข้าไปในพื้นที่ที่แบบว่าพื้นที่แคบๆหรือตอกซอกซอยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นี่ โอ้โห สุดยอดสุดยอดจริงๆเดี๋ยวนะ ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับเออผมมาเจอเขาวันนี้นะครับ ก็ มาเห็นว่าเออ ระบบของ Google Map ที่ใช้งานทุกวันนี้เขาทำงานกันยังไงนะ เคยผมเคยเห็นรถรถเก๋งคันใหญ่ๆทำ Google Map เหมือนกันนะ แต่ผมยังไม่เคยเจอรถสามล้อมอเตอร์ไซค์สามล้อที่ที่มาทำแผนที่อย่างนี้นะ ผมยังไม่เคยเจอนะครับ ก็เพิ่งมาเห็นวันนี้แหละ โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม WOW Channel ของผมนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวผมเอามาฝากเพื่อนๆกันใหม่นะครับวันนี้ไปก่อนนะทำงานก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ